นั่นไงตีเด็กเกรียน
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ตีกินข้าวยังลูก อ้าว
กลับมาไม่ทำอะไรหรอก นั่นไงโยนกระเป๋า นั่งเปิดคอม น่ะแค่ขี้มูก โถ
เฮ้ย stun ดิ stun ดิเออนั่นแหละเออนั่นแหละมันตายแล้วออเลยออเลยมันตายแล้วเออ
โอ้มีปากดีมีปากดี <laughs>
ยืนงงอะไรกันอยู่เอา
ขี้โมโหด้วย
อะไรกันอยู่วะทีมาทำอะไรกันอยู่
เออ อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
โอ้ ทำไม โอ้โห
ดูมัน
พระเจ้า
โอ้ประสาทจะกินละ สงสัยต้องโดนแม่หวดแน่ๆเลยอย่างเงี้ย นั่นไงไกลละ
เต๋
โดนแน่ๆถ้ายังไม่เปลี่ยนเนี่ยโดน
เต๋
เลิกเล่นเลิกเล่น ล็อกเอาท์ดิล็อกเอาท์ ไหนลองย้อนกลับไปดิ
ตี
ครับแม่ว่าไงครับ
แม่จะเข้ามาตีอยู่ห้อง
นั่นไง นั่นไง
หิวข้าวแล้วครับแม่
พอเปลี่ยนแล้ว แม่เปลี่ยนโหมดทันที
ทานข้าวกันดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
โอ้ยเยอะแยะไปหมด
แค่คิด
โอ้ดี
ชีวิตก็เปลี่ยน LogOut For Connect